ค่ะก็สำหรับ Weekly Report ในอาทิตย์นี้นะคะก็สำหรับเรื่องหนังสือยังไม่มีเข้ามาค่ะยังคงที่บทที่สิบเจ็ดแล้วก็พ่วงกับเรื่องที่ให้ช่วยหาคนอ่านหนังสือเพิ่มตอนนี้ได้มาสองคนค่ะก็ได้แล้วเรียบร้อยวันจันทร์หน้านะคะสามารถจ่ายงานได้เลยค่ะแต่ว่าปัญหาก็คืออยู่ที่ตอนนี้เครื่องอัดเนี่ยเหลืออยู่แค่เครื่องเดียวค่ะก็คือตอนนี้มีสองเครื่องใช่ไหมคะเครื่องนึงอยู่กับคนอ่าน Steve Jobs แล้วก็เหลืออีกเครื่องนึงอยู่ที่นี่ค่ะก็ถ้าพี่ก๊อฟจะให้ assign งานอีกสองคนต้องทำเรื่องซื้อเบิกจ่ายเครื่องอัดเพิ่มค่ะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของประกันรถสี่สี่หนึ่งหกค่ะก็แนะทำเรื่องซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ประกันคุ้มครองเอ่อเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับปีใหม่นี้นะคะส่วนเรื่องกวางเจานี่ยังรอพี่ก๊อฟตอบกลับอยู่ค่ะตามที่แจ้งไปก็คือช่วงตรุษจีนเนี่ยร้านค้าจะปิดหมดจะเปิดอีกทีวันที่สิบสิบกว่าๆนะคะช่วงเดือนกุมภา เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของของขวัญ anniversary นะคะเดี๋ยวยังไงจะลองเอ่อคิดๆดูนะคะแล้วก็ก่อนที่สามสิบเอ็ดจะลองส่งให้ดูค่ะก็ตอนนี้แนทโน้ตไอเดียไว้อาจจะเป็นเสื้อแม่ลูกอย่างที่พี่ก๊อฟเคยบอกนะคะเพราะว่าแนทเห็นพี่อินกำลังชอบใส่อยู่นะคะช่วงนี้แล้วก็เรื่องอื่นเดี๋ยวยังไงลองดูแล้วก็ summarize ออกมาให้ค่ะแล้วก็เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของนี้เป็นเรื่องฝากค่ะเป็นเรื่อง barter ที่เป็นค่าส่วนต่างสามสามงานนะคะอ่าสามรายการที่เป็นเรื่องตัดสูทเรื่องของพี่อินสองอันนี้ยังไม่ได้โอนเดี๋ยวยังไงรอโอนช่วงอาทิตย์หน้าทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องดิสนีย์ก็ตามที่แจ้งเลยค่ะก็คือเขาจะคืนมาให้เราภายในสองรอบบินค่ะและก็รอเช็คส่วนส่วนต่างที่ ต้องเพิ่มเติมจากพี่ทศพี่ทศก็ได้โอนมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ